ซีรีส์ลาออกเพราะ ซีรีส์ใหม่นะครับที่ผมจะทำขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับในช่วงการลาออกต่างๆประสบการณ์ลาออกต่างๆนะครับเรื่องราวการลาออกต่างๆซึ่งมีแง่คิดนะครับมุมต่างๆให้เราได้ศึกษากันนะครับหัวข้อ topic วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนผมที่ เพิ่งได้คุยกันเมื่อ สองสาม วันนะครับก่อน on คลิปวิดีโอนี้ก่อนที่เราจะมาพูดกันคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในหัวข้อ topic อายุ สามสิบห้า ลาออกนะครับเพราะโดนหัวหน้าเอาหลอดไฟฟาดกลางที่ทำงานนะครับเป็นเรื่องราวการถูกทำร้ายนะครับภายในที่ทำงานเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับหัวหน้าทั้งหลายว่าอย่าใช้อารมณ์นะครับในการทำงานอย่าใช้ความรุนแรงในการทำงานนะครับต้องมีสติเสมอนะครับลูกน้องไม่ใช่ขี้ข้าที่จะ ใช้หรือระบายอารมณ์อะไรก็ได้นะครับ อ่ะ หัวข้อวันนี้นะครับเรื่องราวเกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมที่ทำงานอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งเป็นงานด้านบริการนะครับงานด้านบริการลูกค้านะครับซึ่งต้องยืนหน้า หน้าสถานที่หนึ่งนั้นหรือหรือทำงานนะครับในการบริการลูกค้าต่างๆคราวนี้เนี่ยนะครับ หัวหน้าของเพื่อนเพื่อนผมเนี่ยนะครับหัวหน้าของเพื่อนผมก็ ค่อนข้างเป็นคน มีอารมณ์นะครับขึ้นง่ายนะครับโกรธง่ายนะครับซึ่งมีมานานแล้วล่ะนะครับมีมานานแล้วก่อนที่จะเกิดเรื่องนะครับ เอ่อ เรียกว่า ทำอะไรผิดนิดๆหน่อยๆก็จะโกรธง่ายนะครับแล้วก็อารมณ์ขึ้นแล้วก็รุนแรงนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นในรูปแบบของการด่าทอนะครับด่าทอ เสียเสียหายหายมากกว่ายังไม่ถึงขั้น ใช้ความรุนแรงอะไรนะครับส่วนใหญ่จะใช้วาจาในการ ด่าทอนะครับ จนมาถึงเหตุการณ์นะครับสำคัญของเพื่อนผมนะครับคือเหตุการณ์ ที่ วันหนึ่งนะครับแค่เพื่อนผมเนี่ยเอา หลอดไฟนะครับมาตั้งหน้าร้านนะครับมาแล้วมาตั้งผิดจุดนะครับหรือ มาตั้งไม่ถูกนะครับคือทำงานไม่เรียบร้อยอ่ะพูดง่ายๆทำงานไม่เรียบร้อย นะแล้วพอเจ้านายมาเห็นเข้าก็ด่าสาดด่าเสียหายหายนะครับแล้วเกิดบันดาลโทสะ ด้วยการหยิบหลอดไฟมาหลอดหนึ่งหลอดไฟที่อยู่ในปลอก พลาสติกนะเอออยู่ในปลอกกระดาษไม่ใช่พลาสติกอยู่ในปลอกกระดาษนะครับเอาหลอดไฟมาเราจะเคยเห็นใช่ไหมหลอด ไฟ นะครับที่มันอยู่ในปลอกนะครับแล้วก็เอาวางเสียบ กันเยอะๆนะครับเวลาเขาจะเอามาวางจัดจำหน่ายให้ขายนะครับมันก็จะอยู่ในปลอกพลาสติก นะครับแต่ปลอกเนี่ยหัวท้ายเนี่ยมันก็จะไม่ไม่มีที่ปิดนะหัวท้ายไม่ไม่มีที่ปิดนะครับมันเป็นปลอกเอาไว้ กันแตกนั่นแหละนะครับ คราวนี้เขาเอา คว้าหลอดไฟได้นะครับด้วยความโมโหนะโมโหโมโหจัดทำงานไม่ได้เรื่องทำงานอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเอาหลอดไฟฟาดไปที่หัวเลย นะครับแรงจนขนาดหลอดแตกนะครับอันนี้นะแต่มันเจ็บไหมเจ็บแต่ไม่ได้เจ็บมาก นะครับไอ้บนศีรษะนะ พอหลอดแตกปุ๊บไอ้เศษหลอดมันก็กระจายใช่ไหมมันก็จะ มีเศษ หลอดนะครับบางชิ้นไปถูกมือทำให้เกิดบาดแผลนะครับก็คือถูกบาดนั่นแหละถูกเศษหลอดไฟบาด นะครับพอบาดปุ๊บ เลือดมันก็ไหลนะครับ นี่ขนาดพอถูกฟาดอย่างนี้นะ เพื่อนผมเนี่ยยังมีหน้า ไปคว้าที่โกยคือยังอยู่ในในการทำงานก็ไปคว้าที่โกยมากวาดกวาดกวาดเก็บไอเศษหลอดที่โดน หัวหน้ามันเอาหลอดไฟฟาด นะครับยังเก็บ ละเอียดนะครับเก็บ เศษหลอดเหล่านั้นนะครับทิ้งไป ปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับ ทาง ทางเพื่อนก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อนเองไป หาหมอนะครับไปหาหมอด้านไปโกหกหมอนะครับ ไม่ยอมพูดความจริงไปโกหกว่ามันเกิดอุบัติเหตุเองนะครับไม่ยอมพูดความจริงว่าโดนอะไรบ้างแล้วก็ไม่ยอมไปแจ้งความแล้วก็ เอ่อลอง คือสอบถามกับเพื่อนแบบตรงไปตรงมาว่าทำไมไม่แจ้งความ ปรากฏว่า เอ่อเขากลัว คือด้วยความเพื่อนเนี่ยเป็นคนไม่สู้คนนะนะ นะแล้วก็กลัวหัวหน้ามันจะมาดักทำร้ายภายหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ กลัวการเกิดผูกใจเจ็บขึ้นมานะครับ ก็เลยไม่ไปแจ้งความ นะซึ่งขัดใจผมมากนะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยกับผมเอง สิ่งสำคัญเนี่ยแน่นอนว่าในขณะนั้นเนี่ยในขณะทำงานผมคงไม่สวนกลับไปนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทางเขาอารมณ์ร้อนถึงขนาดมีอาวุธที่ร้ายแรงกว่าไอ้รถไฟหรือเปล่า นะครับถ้ามีอาวุธร้ายแรงเราเอาไปแลกมันไม่คุ้มกับชีวิตเพราะนั้นแต่เราจะเก็บหลักฐานทั้งหมดไป หาหมอไปตรวจร่างกาย ไปขอใบรับรองแพทย์เอาไปแจ้งความ และยิ่งใน ในที่ทำงานมีกล้องวงจรปิดด้วยยิ่งดีเลยนะครับมันหนีหายไม่ได้ผมก็เลยเสนอเพื่อนให้ทำการแจ้ง เอช อาร์ เพราะว่าหลังจากที่เพื่อนโดนเหตุการณ์นั้นเพื่อนรู้สึกว่าเฟลแล้วก็ไม่อยากทำงานอีกต่อไปจึงแจ้งหัวหน้าไอ้แจ้งคนที่ฟาดนั่นแหละว่าลาออก นะครับว่าขอลาออกแล้วเขาก็ออกมานะพอออกมาแล้วนะถึงจะมาเล่าให้ผมฟัง นะผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องแจ้งต้นเรื่องนะต้นสังกัดมันมีต้นสังกัดอยู่ที่ใหญ่กว่าหัวหน้าก็ต้องแจ้งเขาให้เขารับรู้รับทราบเขาก็ ก็ปรากฏว่าพอ ออกมาแล้วปุ๊บเขาก็แจ้งไปเล่า ทุกอย่างเรื่องทุกอย่างให้ กับคนที่ใหญ่กว่าฟังนะครับแล้วก็ดำเนินการเรียกว่าณตอนนี้คือเอ่อ ถูกย้ายแล้วก็ถูก เขาเรียกว่าอะไรพักงาน ไม่มีกำหนดอ่าก็อันนี้ก็คือผลของมันแต่จริงๆถ้าเป็นผมเองนะถ้าเป็นผมเองเนี่ย ผมแจ้งความด้วยแล้วก็เรียกค่าเสียหายด้วยนะ ผมเอาให้มันสุดๆเลยอะนะแล้วก็ไอ้เรื่อง เละเทะเนี่ยให้มันเละแน่นอนคือ แจ้ง เอช อาร์ แจ้ง คนที่ใหญ่กว่ามันแล้วก็เล่าทุกอย่างแล้วก็บอกเลยมีหลักฐานกล้องวงจรปิด ดูได้เลยนะครับคือจะเอามันออกเลย คือเรื่องอะไรที่เรา ทำ เราจะออกฟรีใช่ไหมเราไม่มีทางที่ออกฟรี เราต้องแจ้งจัดการมันนะครับ คือเรื่องนี้ เป็นอุทาหรณ์สำคัญนะครับให้กับคนเป็นหัวหน้างานคือคนเราอ่ะ เราเป็นหัวหน้าคนสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีมากกว่าพนักงานคนอื่นๆคือวุฒิภาวะ นะครับคือเราจะโมโหที่ ลูกน้องทำงานพลาดมันทำได้แต่ต้องมีเหตุมีผลและว่ากล่าวนะครับอยู่ในบริบทของเนื้องานต้องไม่ใส่อารมณ์จนเกินไปต้องไม่ ถึงขั้นลงไม้ลงมือหรือ ทำความรุนแรงให้กับพนักงานเพราะเขาก็คือคนน่ะ นะทุกคนคือลูกจ้างเหมือนกันทุกคนถูกจ้างมาเพื่อทำงานนะครับแม้ในบริบทของการทำงานมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ก็คือเราคงไม่ถูกใจไปซะทุกคนหรอกเราคงไม่แบบ เออว่ะไอ้นี่ทำงานดีคือคนเรามันต้องมีความผิดพลาดกันบ้างเล็กๆน้อยๆหรือนะครับ ไปจนขนาดใหญ่แต่ทุกๆการผิดพลาดมันก็มีสิ่งที่คุณสามารถตำหนิ สั่งลงโทษทางวินัยในกรอบในกรอบและกฎนะครับระเบียบที่ทางบริษัทได้วางเอาไว้นะครับไม่ใช่ไปเกินเลยไปใช้ความรุนแรงซึ่งไม่ใช่เรื่องนะครับที่จะไปทำแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยในการใช้ความรุนแรงเพราะเขามีพ่อมีแม่เอาง่ายๆว่าไอ้หลอดไฟนั้นน่ะ ถ้าเกิดฟาดไปปุ๊บแล้วเศษมันไปเข้าตาตาเขาบอดขึ้นมา ทั้งชีวิตเขากลายเป็นคนพิการเพราะอารมณ์ความรุนแรงของไอ้หัวหน้าที่ไม่บรรลุนิติภาวะ หัวหน้าที่มันไม่มีภาวะความเป็นผู้นำ ถามว่า คุณไอ้หัวหน้าคนนั้นน่ะมันจะใช้ นะครับมันจะใช้ ยังไงนะครับ มันจะใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นยังไง ถ้ามันรุนแรงมากกว่านี้ อันเนี้ยคือมันก็รุนแรงแล้วสำหรับผมนะ ไอเอาหลอดไฟฟาดแม้จะมีแผลเล็กน้อยที่มือ มันไม่ได้แผลใหญ่หรอกแต่ มันคือความรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็การแสดงออก นะครับ กลางที่ทำงานเลยนะ นะครับ ลูกนงลูกน้องคนอื่นเขาเห็นเนี่ย มันไม่เหมาะสมอย่างรุนแรง มันไม่สมควร นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ได้เลยว่า นะเขามาทำงาน เขาเป็นลูกน้อง เขาเป็นพนักงาน เขาไม่ใช่ขี้ข้า เขาไม่ใช่ทาส เขาเลิกทาสกันมานานแล้ว มันเขาไม่ได้ทาสที่ต้องมาปฏิบัติ ทำตามความพอใจของคุณไปซะหมด ถ้าเขาผิดเขาพลาดก็ตักเตือนนะว่ากล่าวตามกฎระเบียบของบริษัท บริษัททุกบริษัทเขามีกฎระเบียบของเขา จะหักเงินอะไรก็ว่ากันไปตามกฎระเบียบไม่ใช่ไปการทำร้ายร่างกาย หรือทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นนี่ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์เลย สรุปคือเพื่อนก็ตกงานเห็นไหม อยู่ๆก็ตกงานโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมาย คือ ตัวมันน่ะ ตัวเพื่อนผมเนี่ยมันก็ยอมรับว่า ในในด้านการทำงานเนี่ยนะวันนั้นน่ะมันก็ผิดจริงๆแหละ แต่ความผิดของการทำงาน มันไม่ได้รุนแรง อะไรขนาดที่ต้องใช้ความรุนแรง คือ ทุกทุกการทำงานไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงนี่พูดพูดกันตรงๆนะครับ แต่เพื่อนผมก็ด้วยความที่ไม่สู้คนน่ะ ความที่ไม่สู้คน คือผม คำว่าสู้คนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเมื่อมันใช้ความรุนแรงมาเราต้องใช้ความรุนแรงตอบนะ สำหรับผมเนี่ยผมไม่ใช้วิธีการแบบนั้นเหมือนกัน แต่ การสู้คนของผมเนี่ยคือหนึ่งมันต้องมีการแจ้งความแล้วล่ะ มันไม่ปล่อยให้เรื่องเงียบ เรื่องนี้ต้องไม่เงียบ มันต้องถูกไล่ออกเหมือนกัน มันต้องเราลาออก มันต้องถูกไล่ออก และไม่ใช่ถูกไล่ออกอย่างเดียว ต้อง เรียกค่าเสียหายด้วย มันต้องเชยๆค่าเสียหาย จะกี่พันกี่หมื่น ก็เรียกมันไป นะ รุนแรงไม่มากก็หลักพันนะ แต่ต้องเอาให้เข็ด เอาเงินมันมาเที่ยวปีใหม่ อ่า ผมคิดอย่างนี้จริงๆนะ ถ้าเกิดผมโดนนะ ผมไม่เอาไว้ แต่ณขนาดถ้าผมไปอยู่ในสถานการณ์นั้น ผมก็ไม่ตอบโต้เหมือนเขาเช่นเดียวกัน เพราะอะไรรู้ไหม เราเมื่อเราโดนทำร้าย เราไม่จำเป็นจะต้อง action กับมันก็ได้ นะครับ ในบางบริบทนะ แต่ถ้ามันแบบถึงขั้นจะเอาถึงชีวิต อันนี้ก็ต้องป้องกันตัว แต่ถ้าเกิดรู้ว่ามันเป็นบริบทของ เออ โอเค ปุ๊บ ทำไปแล้ว แล้ว แล้วเราเห็น เห็นแล้ว ว่าบริบทเนี้ย เขาทำแล้วหยุด เขาไม่ได้ทำต่อ อ่า เรา ก็ไม่ต้อง action ไปก็ได้นะ สำหรับผมนะ ผมไม่ action เพราะว่า มันจะเป็นเหมือนแบบแบบ คือ ไม่ไม่ไม่ action กลับไปเนี่ยมันดูน่าสงสารกว่าแล้วแล้วเราก็ใช้วิธีทางกฎหมายเนี่ยจัดการมัน คือเราจะไม่ใช้วิธีต่ำทรามแบบมันนะ นอกจากเขาทำรุนแรงกว่านี้แล้วเราต้องป้องกันตัวอันนั้นน่ะต้องป้องกันตัวเพราะว่าชีวิตเราก็สำคัญเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเกิดมันโอเค ปั๊บ แล้วมันหยุดมันไม่ได้ทำอะไรต่อ ผมแจ้งความทันทีเลยนะแจ้งความไปหาหมอก่อนไปตรวจ ร่างกายแล้วก็แจ้งความ นะครับ ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะซีรีส์นี้เนี่ย คือพอผมได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ ความรุนแรงที่ทำงานเนี่ยผมก็เลยอยากเล่าซีรีส์นี้ทันทีเลย เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะแล้วก็เพื่อเป็น สติเตือนใจให้กับคนที่เป็นหัวหน้างานทั้งหลาย โปรดระวังนะครับ เรารักงานได้ แต่เราก็ต้องรักลูกน้องเราด้วยนะ ลูกรักลูกน้องเหมือน เป็นพี่เป็นน้องจริงๆนะ ไม่ใช่ รักงาน ดูแลงานแต่ แคร์ความสำคัญของลูกน้องแคร์จิตใจของลูกน้องนะ แม้กระทั่งการว่ากล่าวนะครับด้วยถ้อยคำรุนแรงจริงๆก็เป็น สิ่งที่ทำร้ายทำลายคนได้เหมือนกันนะ ถ้อยความรุนแรงเนี่ย บางถ้อยคำเนี่ย มันเป็นถ้อยคำที่เกินกว่าเหตุนะด่าทอแบบด่าพ่อด่าแม่ด่าอะไรเงี้ย แบบรุนแรงหนักเกินเกินงามอ่ะเกินสมควรเกินการต่อว่าต่อขาน นะครับไปเนี่ยมันก็ไม่ดีเหมือนกันนะเพราะนั้นอันนี้มันก็เป็นเรื่อง ที่ต้องจำแนกเดี๋ยวเราคงมาเล่ากันให้ฟังเยอะๆหลายท่านมีประสบการณ์นะครับลาออกเพราะอะไรในที่ทำงานไม่ดีอย่างไรก็ลองแชร์กันเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนะเดี๋ยวผมจะได้เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกนะครับในคลิปต่อไปนะซีรีส์นี้นะครับตั้งใจจะทำจริงๆนะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ